สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมว่าวพาวเวอร์ครับ
ผมโทนครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่
พัทยาครับพี่มาในสนามแข่งรถครับพีระเซอร์กิตครับผม
วันนี้กับงาน Superbike Max
ครับใช่ฮะ
ก็เป็นงานสนามที่สองแล้ว
อ่ะใช่เลย
แล้วก็นี่ก็คือทีมงานของเราครับ Power Station แล้วก็
ครับ
FATBOY Design กับ Moon Eye BKK ที่เราจอยกัน
ครับผม
ในการทำทีมแข่งนะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปดูกันครับว่าความมันความสนุกของ
อ่ะ
รุ่น V-Twin ของเราเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม
เราส่งรถลงแข่งสองรุ่น
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันครับกับในสนาม
ครับผมไปเลย
วันนี้ไป
Get up, come and get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let it fall in me. Get up, come on, get down with the sickness. You mother, get up, come on, get down with the sickness. You fucker, get up, come on, get down with the sickness. Madness is the gift that has been given to me. I can see inside you, the sickness is rising. Don't try to deny what you feel. Will you give it to me?
มา วันนี้เราอยู่กับคุณมาร์ค FATBOY DESIGN and มูนอายนะครับผม
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
เค
อ่าใช่
ที่เรามาเป็น partner กันกับทาง Power Station
ครับ
ครับผม
ก็จบกันไปแล้วกับ งาน
สนามอ่าสนามสองของงาน Superbike Max ครับผม
ครับ
ที่สนามพีระเซอร์กิต
อ่า
อ่าเป็นไงบ้าง
ได้ครับ ก็ตามความคาดหมายก็คือความหวังดีกว่าเนาะใช้ตามความหวังที่เราอยากจะจะได้ก็เราก็ติดโพเดียมสองคันนะครับ
อ่า
แล้วก็ได้ที่หนึ่ง
โอ้
ครับผมในสนามนี้
ก็เป็นไปตามความคาดหมายในในตำแหน่งของเรา
ครับผม ครับผม ใช่ก็เป็นก็ก็หวังไว้ว่าอยากจะได้ที่หนึ่งก็ก็เป็นไปตามคาดหมายเดิม
อ่าก็ได้เรียบร้อย
ได้ที่หนึ่งด้วยทำเยอะไหมรถเนี่ย
ครับผมได้ที่หนึ่ง อ่ารถเนี่ยเราต้องบอกว่า เราเซ็ตตัวรถนะครับ ให้เหมาะกับการแข่งขัน อันนี้ ก็พวกระบบช่วงล่างเนาะ
อ่า
อ่าพวก handlebar พวกระบบเบรกนะครับ แล้วก็ระบบส่งกำลัง แต่ ที่ไฮไลท์ของของทีมผมเลยเนี่ย คือผมใช้เครื่องสต็อก
ทำเป็นเล่น
ของฮาร์เลย์
รถเดิม
ที่
รถเดิมครับผม
ที่ได้ยินบน
อย่างนี้อย่างนี้ก็เรียกว่ารถแข่งของเราเนี่ยรถเดิมจัดทรงรถแข่ง
ใช่รถเดิมจากตรงรถแข่ง
ไม่มีแคม
ไม่มีแคมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ก็รถเดิมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะเอารถเนี่ยที่ เรามาแข่งเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวไปเปิดที่ Power เลย
อ่
อ่า
อ่าให้ให้ช่างให้ทุกคนได้เห็นว่า
า
อ่า
เฮ้ยมึงโม้เปล่าอ่ามึงโม้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ดีกว่า
ใช่
ก็ ใครที่ติดตาม งาน racing แบบเนี้ยแล้วก็อยากเห็นสองคันเนี้ย
ครับ
ที่เป็นรถที่เราบอกว่าเป็นรถเดิมจัดทรงรถแข่งเนี่ย
ครับผม ครับผม
แล้ววิ่งได้รางวัลเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดงานด้วยก็ฝากติดตามแล้วก็ไปดูรถกันจริงๆได้ที่ Power Station
ครับผม
ครับ
แล้วก็ตามกิจกรรมต่างๆที่เราจะไปด้วยกัน
ใช่ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ก็ฝากติดตามติดตามเชียร์ทีมงานพวกเรานะครับ Power Station Bad Boy Design Moon Eye บี เค เค ครับแชมป์ประเทศไทย อย่างนี้ดีกว่า
ใช่ <laughs> ต้องได้
โอเค แล้วเดี๋ยวเรากันเจอกันต่อไปครับกับสนามหน้าขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม